เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่หนีให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคนจะหายจนสุขภาพดี สุขีเอ่ย
ในกิ้ง แน่
นี่คือเจดีย์ของคุณแม่นิมนะ ปีละครั้งเราก็ต้องมากราบท่าน มาเรียกท่านมา วันเพ็ญเดือนสิบของเราทุกๆปีนะฮะ ทางนี้คุณแม่นิมหิงทอง ทางนี้น้องชายเขาตาฉิมมีบุญ <laughs> เออนี่ เขาญาติพี่น้องเขาก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้นี่ฐานนี่คุณจะดีทำเองบ่ วันนี้ก็เลยมา ทำความสะอาดเจดีย์คุณแม่หน่อยนะครับ เนี่ย สไตล์ก็จะไม่เหมือนกัน สไตล์ก็จะ คิดเองเป็นเบื้องต้นฮะ <laughs> เนี่ย ญาติพี่น้องเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละเนี่ยฮะ นี่คือวิถีชีวิต
พันสามพัน
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปนู่นก็นี่มาแล้ว ญาติญาติที่ได้มาร่วมบุญ
โอ้ยวันนี้ดีใจ
แสนดนตา นี่ ทางนี้เออ คนนู้นเออทางนี้ก็นี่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 คนนี้ มาจากบ้านกันเต้น เออคนนู้น <laughs> ยิ้มใส่กล้องหน่อยดิ ไหนอะไรนะ โอ้คนนู้นชูสองมือหน่อยดิ
เอาชูสองมือให้ตาหน่อย
สองมือ
ไหนชูสองมือหน่อย
ถ้าถ้าไม่ชูไม่ให้ดู
โอ้เขาอายไม่เป็นไรนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ นี่คือเจดีย์ของ พี่น้องเขา ขอบคุณที่ เพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook นะครับที่ติดตามนะครับวันนี้เดือนสิบ เรามา เส้นไหว้เรียกบรรพบุรุษมากินกันขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ